ผมกลัวจริงๆกลัวพิธาขึ้นจะเสียงหมดซะก่อน กรี๊ดสนั่นหวั่นไหวทุกคนเลยนี่การันตีคุณภาพว่าชาวสมุทรปราการแน่นอน นี่ที่มาเนี่ยรอเจอกายณัฐชาหรือทีมพิธากันแน่ว่ามาดีๆ
ต้องเหนื่อยต้องไล่ตาม
อย่างน้อยๆก็ได้ยินเสียงอยู่บ้างปากปลาย ขอบคุณครับโอ้โหได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยจากท่าน
พ่อยกพ่อยก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองสมัย
พอมาปราศัยที่นี่รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆได้เห็นแววตาของพี่น้องชาวสมุทรปราการ ไหนขอเสียงให้ชื่นใจหน่อยว่าใครเป็นคนสมุทรปราการขอเสียงหน่อย ไอ้ที่เสียงดีขนาดนี้ ไอ้ที่เสียงดีขนาดนี้ แสดงว่าเขาดูแลดีสิท่า อยู่มา20-30 ปีดูสิเขาดูแลดีน่าดู แสดงว่าการกินการอยู่ก็โอเคแล้วใช่ไหม ถนนหนทางมันก็อยู่ดีแล้วใช่ไหม เรื่องศูนย์เด็กเล็กเรื่องผู้พิการเรื่องผู้สูงอายุก็คงสบายกันสิท่า
ไม่
เอ้าแล้วเลือกทำไมตั้งนาน แล้วเลือกมาได้ยังไงตั้งนาน 20-30 ปีเลือกอยู่นั่น
ไม่ได้เลือก ไม่เคยเลือกเลย
นะ ข้างล่างตะโกนสวนทันทีไอ้ที่ผ่านมาไม่มีตัวเลือก
ได้แล้วก็ไม่ได้ไปเลือกด้วย
วันนี้มีตัวเลือกแล้ว
ชนะ
ไม่ได้มีตัวเลือกธรรมดามีตัวเลือกแบบมีการันตีคุณภาพผ่านพรรคประชาชนด้วย ไม่ได้การันตีคุณภาพผ่านพรรคประชาชนอย่างเดียวคนสมุทรปราการเนี่ยฉลาดเลือกแบบทดลองงานก่อน ปี 62เลือกพี่ชายผมวุฒินันท์บุญชูส่งไปทดลองงานก่อนหนึ่งคน ทำงานดี มีคุณภาพการันตีการทำงานสุดท้ายเลือกใหม่ยกจังหวัดไปเลย ชนะยกจังหวัดไม่พอ ชนะแล้วไม่พอบัญชีรายชื่อใน400,000 กว่าส่งพิธาเป็นนายกไม่พอรอบนี้ได้ยินเสียงแว่วๆไม่ให้พิธาเป็นนายกกูให้เอ็กไปเป็นนายกอบจให้ดู แล้วดวลกันไปเลย ดวลกันไปเลยว่านายกคุณหมอที่จะมาดูแลลูกๆของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ดีให้มีเงินช่วยเหลือที่ดีผู้สูงอายุให้มีสถานประกอบการที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นกับนายกแม่ลูกอ่อนที่บินว่อนไปหมดเลยแล้วมีคุณพ่อเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันจะอันไหนดีกว่ากัน วันนี้ งบประมาณของพวกเราเวลาเราไปใช้บริการสาธารณะของที่นายกอบจเขาดูแลอยู่เคยไปไหมไปเสร็จก็งบประมาณนี้ไม่เพียงพอ พอไปตรงนี้บอกท่านนายกถนนตรงนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเข้าบ้านดิฉันไม่ดีเลยมันมืดสนิทมันไม่มีความปลอดภัย ก็เห็นด้วยนะแต่ไม่มีงบประมาณอะไรงบประมาณมันไปอยู่ที่ไหน คนสมุทรปราการมีงบประมาณปีหนึ่ง 2,500 ล้าน4 ปีหมื่นกว่าล้าน และมันอยู่มา20 ปีนับดูกี่หมื่นล้าน และคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นบ้างหรือยัง ดีขึ้นบ้างหรือยังข้างหลัง วันนี้เราต้องการนโยบายของพรรคประชาชนมาดูแลคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้ขออะไรมากเลย เราขอชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราขอการพัฒนาคุณภาพชีวิต เราขอน้ำไหลไฟสว่างอยู่ดีมีสุขปลอดภัยรวดเร็วสะดวกสบายขอแค่นี้ให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก ให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา ให้ไม่ได้ก็เลือกพรรคประชาชนเดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ย100 วันทำทันทีมีอะไรบ้างอยู่ในโบชัวของท่าน1 ปีทำทันทีมีอะไรบ้างอยู่ในโบชัวของท่านวันนี้เราอยู่ในสภาพ ที่อยู่ในสังคมผู้สูงอายุ อยู่ในสภาพที่อัตราการเกิดต่ำรัฐบาลส่วนกลางก็บอกว่าส่งเสริมส่งเสริมขอให้ทุกคนมีลูกขอให้ทุกคนมีประชากรเพิ่มขอให้ทุกคนขอนู่นขอนี่นั่นมันให้อะไรเราบ้าง วันนี้เรื่องทำลูกไม่ต้องขอพร้อมเชื่อได้ที่นั่งอยู่ตรงนี้พร้อมทุกวัน ไม่ต้องขอ ถ้าออกมาแล้วสะดวกสบายไม่ต้องขอ ถูกไหม เพราะไอ้ถูกไปแสดงพร้อมทุกวัน ไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องขอถ้าคุณให้เรากินดีอยู่ดีเราพร้อม ถ้าคุณให้เราสะดวกสบายเราพร้อม วันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ เป็นจังหวัดอุตสาหกรรม เป็นจังหวัดเกษตรกรรม เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเป็นจังหวัดหลายๆอย่างที่มาโอบรับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเราต้องการนโยบายที่มันเข้าถึงพี่น้องประชาชนและผมการันตีไม่ใช่แค่ผมคนเดียวพรรคประชาชนการันตี ว่างบประมาณ4 ปี 10,000 ล้านในวาระของนายกอบจในนามพรรคประชาชนที่ท่านจะต้องไปเลือกเบอร์ 3เนี่ยทำได้แน่นอน นี่คือคำสัญญา นี่คือคำเชื่อมั่นว่าเราจะดูแทุกช่วงเวลาของชีวิตท่านด้วยงบประมาณทุกบาททุกสตางค์ต้องได้มาซึ่งความต้องการของพี่น้องประชาชน และ ไม่หนำซ้ำสจที่ยืนอยู่ข้างๆผมตรงนี้ จะเข้าไปตรวจสอบการันตีคุณภาพอันไหนที่ออกนอกลู่นอกทางก็ตบเข้ามาให้มันอยู่ในเส้นอันไหนที่ออกนอกร่องนอกรอยก็ขยับเข้ามาให้มันอยู่ในแนวของพรรคประชาชนว่าเราต้องทำงานสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นี่คือแนวทางของเราแล้วเราอยากปักหมุดให้ได้ที่นี่ เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องคนจังหวัดสมุทรปราการรับปากผมได้ไหม วันพรุ่งนี้ ทำภารกิจสำคัญไปด้วยกัน เหลือเวลาอีกเพียง2 สัปดาห์เท่านั้นทำภารกิจพิสูจน์รักแท้กับเราให้ได้ พิสูจน์รักแท้กับผมหน่อย พรุ่งนี้ ไม่ว่าใครจะไปโรงเรียนที่แต่งชุดนักเรียนอยู่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไอ้ที่ทำงานพรุ่งนี้ต้องไปทำงานถามเพื่อนข้างโต๊ะ ถามเพื่อนข้างห้องถามผู้ปกครอง ว่า คุณตัดสินใจแล้วหรือยัง นายกอบจ.สำคัญกับพวกเรามากๆท่านเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเราและตัวท่าน ต้องเลือก คนใหม่เข้ามาทำงาน เพราะที่ผ่านมาคนเดิมจะหน้าเดิมหรือเปล่าหรือลอกคราบมาหรือหางแถวที่ส่งมาไอ้นั่นพวกเดิม ก็จะอยู่แบบเก่าๆแน่นอน แต่ถ้าเราไม่เอาพวกเดิมเราไม่เอาพวกเก่า เรามาเลือกพวกใหม่คนใหม่จากพรรคประชาชนได้ไหม ถ้าเกิดเขาโอเค กระพริบตากัน2 ครั้ง ส่งสัญญาณว่าโอเคตกลงแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อภารกิจส่งต่อความรักส่งต่อรักแท้ของเราไปในทุกๆพื้นที่สจทุกท่านที่นั่งอยู่นี้หาเสียงอย่างเดียวไม่พอนายกเอกที่ยืนอยู่ตรงนี้หาเสียงอย่างเดียวไม่พอสสที่นั่งอยู่ตรงนี้8 ท่านหาเสียงอย่างเดียวไม่พอเราต้องการหัวคะแนนธรรมชาติทั้งหมดนี้หาเสียงพร้อมกันขอแรงสนับสนุนจากประชาชนคนสมุทรปราการเลือกเบอร์ เบอร์ เบอร์ เสียงแค่นี้ไม่ให้ทีมขึ้น ถ้าเสียงแค่นี้เจอกายณัฐชาต่อยาวๆ สมุทรปราการตัดสินใจหรือยัง ตัดสินใจหรือยัง ตัดสินใจแล้ววันที่หนึ่งเลือกเบอร์ วันที่หนึ่งเลือกเบอร์ วันที่หนึ่งเลือกเบอร์ ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆ ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์
ใจเย็นใจเย็น พี่ไก่ เอานายกก่อนเอานโยบายก่อน
อ๋อ แสดง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่
รู้ว่ามันร้อนแรง
แสดงว่าเสียงไม่ดังพอ เสียงไม่ดังพอพิธีกรบอกพี่กาย ว่าที่นายคดีเดตนายกยังไม่ให้ขึ้นให้ขึ้นว่าที่นายกอบจก่อน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนายกอบจขึ้นมาแล้วเสียงอย่าให้ตกจากเดิมนะ สัญญากันแล้วนะเสียงอย่าให้ตกจากเดิมถ้างั้นต้องเตือนนายกอบจในดวงใจของพวกเราก่อนเชิญพิธีกรครับ
ขอบคุณพี่ไก่
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ